ครับขั้นตอนการขั้นตอนนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาแนะนำนะครับ ปัญหาที่จะเกิดกับเครื่องพ่นสารเคมีนะครับชนิดหมอกควันไอจีบ้า ที เอฟ สามสิบห้า นะครับ ปัญหาที่เกิดทั่วๆไปนะครับ เมื่อเรามีเครื่องแล้วเราใช้ไปนานๆนะครับ เมื่อเราจะนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งบางครั้งเครื่องเราอาจจะไม่ได้ทำการบำรุงรักษานะครับไม่ได้ดูแลให้เป็น ที่ เตรียมความพร้อมนะครับ ฉะนั้นปัญหาที่มันจะเกิดได้นะครับเมื่อเราใช้ไปนานๆนะครับเราอาจจะไม่ได้ซ่อมเลย หรือว่าอาจจะไม่มีคนซ่อมก็มีเครื่องก็ใช้อย่างเดียวนะครับปัญหาที่เกิดหลักๆส่วนมากก็คือเมื่อมีเครื่องแล้วนำเครื่องมาใช้นะครับเอาเครื่องเข้าพื้นที่นะครับ แต่ปัญหาที่เกิดคือติดเครื่องสตาร์ทเครื่องนะครับแต่เครื่องไม่ติดนะครับ หรือว่าเครื่องติดแล้วนะครับแต่เครื่องไม่มีกำลังนะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็ปัญหาสาเหตุอีกอย่างก็คือเครื่องติดเครื่องมีกำลัง แต่เปิดระบบสารเคมีนะครับสารเคมีไม่ไหลควันไม่ออกนะครับ เราก็จะมา สาธิตนะครับมาบอกวิธีการแก้ไขนะครับอันดับแรกนะครับกรณีเครื่องไม่ติดนะครับอันดับแรกก็คือ ถังเชื้อเพลิงนะครับโอเคเราเติมน้ำมันเชื้อเพลิงได้ตามขนาดที่เราต้องการนะครับก็คือในถังเชื้อเพลิงเมื่อเติมแล้วให้มีช่องว่างนะครับ ถ้าเราเติมน้ำมันเชื้อเพลิง เต็มถังเลยนะครับเต็มมากเกินไปนะครับไม่มีช่องว่างเมื่อเครื่องติดแล้วถ้าเรายกเครื่องนะครับถ้าเครื่องตั้งอยู่เฉยๆเครื่องติดโอเคใช้ได้ กรณีที่น้ำมันเต็มถังเชื้อเพลิงนะครับไม่มีช่องว่างแต่ถ้าเรา เครื่องติดแล้วถ้าเรานำเครื่องจะไปพ่นนะครับถ้าเราขยับเครื่องเมื่อไหร่นะครับ น้ำมันมันจะกระชอกขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นมาในระบบในระบบของไอ้คาร์บูเรเตอร์เนี่ยมันก็จะให้น้ำมันกระทุ้งขึ้นมามากเกินนะครับก็จะทำให้เครื่องดับได้นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาอีกหนึ่ง นะครับที่ว่าน้ำมันเชื้อเพลิงมากเกินไปโดยถังเชื้อเพลิงไม่มีช่องว่างนะครับ เมื่อถังสารเคมีโอเคเรียบร้อยนะครับการติดเครื่องปัญหาที่เครื่องไม่ติดนะครับ ก็คือ ไม่มีอะไรมากก็มีวิธีการสูบกระแทกแรงมากเกินไปนะครับอันดับแรกเลยทุกครั้งนะครับที่คนใช้ใช้เครื่องไม่เก่งไม่เป็นนะครับการสตาร์ทเครื่องจะมีการสูบกระแทกนะครับก็จะทำให้เครื่องไม่ติดนะครับกระแทกยังไงก็ไม่ติดนี่อันนี้หลักๆนะครับ อีกหลักๆอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันเชื้อเพลิงยังไม่ได้เติมนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงไม่มี นะครับ กรณีน้ำมันเชื้อเพลิงเมื่อเราใช้เครื่องไปแล้วนะครับพ่นไปครึ่งชั่วโมงนะครับอาจจะพ่นไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ สารเคมีก็ยังไม่หมดเราพักเครื่องก่อนนะครับ เราอาจจะยังไม่ได้เติมสารเคมีใหม่ อาจจะยังไม่ได้เติม น้ำมันเชื้อเพลิงใหม่นะครับกรณีเราพักครึ่งพักยกนะครับก็เรียกว่าพักยกนะครับ บางครั้งถังน้ำมันเชื้อเพลิงอาจจะมีน้ำมันเชื้อเพลิงเหลือไม่ถึงครึ่งถังนะครับกรณีนี้ก็มีปัญหา ก็คือเราพักแล้วเราติดใหม่เครื่องไม่ติดนะครับแล้วเราจะมาสูบใช้วิธีสูบเบาๆนะครับอันนี้ก็จะทำให้เครื่องไม่ติดนะครับเพราะว่าช่องว่างในถังน้ำมันเชื้อเพลิงมีมากเกินไปนะครับ ฉะนั้นเมื่อน้ำมันเชื้อเพลิงมันมีน้อย นะครับวิธีการสูบการสตาร์ทเครื่องกดสวิตช์แล้วให้สูบแรงนะครับสูบกระแทกได้นะครับสูบแรงๆได้นะครับ คือข้อห้ามถ้ามีน้ำมันเชื้อเพลิงเติมใหม่ถ้าเต็มถัง ก็คือให้มีช่องว่างนะครับวิธีการเติมเออติดครั้งแรกเนี่ยให้วิธีการสูบเบาๆไม่ต้องสูบแรงอันนี้จะทำให้เครื่องติดง่าย แต่ถ้าน้ำมันเชื้อเพลิงเราไม่ได้เติมใหม่มีอาจจะมีครึ่งถังหรือมีไม่ถึงครึ่งถังกรณีนี้ให้เราสูบแรงได้นะครับแล้วก็จะทำให้เครื่องติด มันก็ตรงข้ามกันเหมือนกันนะครับถ้าน้ำมันเชื้อเพลิงมีน้อยถ้าเราสูบค่อยเครื่องก็ไม่ติดนะครับให้ดูตรงนี้ปัญหาหลักๆไม่มีนะครับปัญหาหลักๆไม่มีอีกอย่างก็คืออาจจะระบบไฟนะครับถ่านไฟฉายอาจจะแบตหมดอาจจะไม่มีไฟออกมาที่เขี้ยวหัวเทียนนะครับไอจีบ้าตัวนี้นะครับจะไม่มีหัวเทียนนะครับจะมีตัวโลหะนะครับเกิดเป็นลิ้นควบคุมอากาศนะครับจะใช้แทน เห็นไหมครับจะใช้แทน หัวเทียนนะครับตัวนี้ จะไม่ใช้หัวเทียนจะใช้โลหะลิ้นควบคุมอากาศนี่เป็นตัวแทน ใช้แทนของเขี้ยวหัวใช้ใช้ใช้แทนหัวเทียนนะครับ อ่าอันนี้ก็จะปัญหาจะไม่มีนะครับเครื่องไม่ติดอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับเมื่อใช้ไปนานๆนะครับชุดแผ่นไดอะแฟรมนะครับ ให้เราถอด ดูว่ามันชำรุดเสียหายหรือเปล่านะครับ ชุดแผ่นไดอะแฟรม สกปรกไหมนะครับถ้าเราใช้ไปนานๆเราไม่ได้ทำการทำความสะอาดเช็ดล้างนะครับก็จะทำให้เครื่องไม่ติดนะครับมัน เขาเรียกว่า แผ่นไดอะแฟรมมันไม่กระพือนะครับ แผ่นไดอะแฟรมก็จะอยู่ในส่วนระหว่าง พลาสติกเขาเรียกว่ารังผึ้งนะครับกับตัว รองอีกตัวหนึ่งนะครับ วิธีการทำความสะอาดนะครับก็ให้ใช้ นะครับคือเอ่อเครื่องมือนี่นะครับถอดออกมา ใช้ทำความสะอาด แผ่นไดอะแฟรมนะครับให้ทำความสะอาด โดยใช้นะครับสบู่ หรือผงซักฟอกอะไรก็ได้นะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นแผ่น เขาเรียกว่าแผ่นไดอะแฟรมนะครับจะใส่ไว้ในแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อเครื่องติดหรือกะสูบลมนะครับแผ่นตัวนี้เขาเรียกว่าแผ่นไดอะแฟรมนี่จะเคลื่อนที่นะครับจะอยู่ระหว่างสองตัวนะครับ ชุดรังผึ้งกับ ชุดโลหะฝาครอบนี่นะครับเมื่อสูบลมมาแผ่นไดอะแฟรมจะกระพือนะครับ ให้ทำเขาเรียกว่าคลื่นอากาศนะครับให้ไหลเข้าไปนะครับเมื่อแผ่นไดอะแฟรมมันสกปรกมันเปียกหรือมัน มีคราบน้ำมันมากๆนะครับเวลาเราสูบลมมันจะไม่กระพือนะครับมันจะติดกับชุดรังผึ้งนะครับมันก็จะทำให้เครื่องไม่ติด ให้เราทำความสะอาดชุดนี้นะครับ และให้ดูด้วยว่าแผ่นนะครับ อย่างลักษณะนี้ก็คือแผ่นเริ่มเสียนะครับเพราะแผ่นเกิดการฉีกขาดแหว่งนะครับอันนี้ก็จะทำให้ปิดนะครับรูที่อากาศเข้าของรังผึ้งกับชุดฝาครอบนี้ปิดไม่สนิทนะครับก็จะทำให้เครื่องติดไม่สะดวกได้นะครับ ติดได้แต่อาจจะไม่มีกำลังนะครับก็จะทำให้เครื่องเราไม่มีกำลังนะครับ ปัญหาที่เกิดแล้ววิธีการใส่นะครับเมื่อทำการล้างแล้ววิธีการใส่นะครับให้จับรังผึ้งหงายขึ้นนะครับและให้ใช้สวม แผ่นไดอะแฟรมกดลงไปนะครับวิธีการใส่ให้ใส่ลักษณะอย่างนี้นะครับอย่าไปใส่ลักษณะแบบนี้จะทำให้แผ่นไดอะแฟรมหลุดออกมาจาก ชุดของเขาได้นะครับก็จะทำให้เครื่องติดไม่ได้เหมือนกันนะครับแผ่นไป ยึดติดกันอยู่วิธีการใส่ให้ใส่แบบนี้หงายขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ชุดอย่างนี้ครอบเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้ทำการ ขันแบบนี้นะครับ เมื่อใส่เรียบร้อยนะครับ นะครับ ยึดน็อตเรียบร้อย ให้ทำการเขย่านะครับดูว่าแผ่นไดอะแฟรมกระพือไหมนะครับ เขย่าแล้วฟังเสียงถ้าเขย่าตัวแล้วมันเคลื่อนที่ได้โอเคครับถ้าเขย่าแล้วมันไม่เคลื่อนที่ให้ทำการเช็คตรวจสอบใหม่ให้ถูกต้องนะครับ ปัญหาอีกหนึ่งปัญหานะครับเมื่อเครื่องติดแล้ว เครื่องไม่มีกำลังนะครับเมื่อเครื่องไม่มีกำลังเราก็ดูได้นะครับจากระบบแผ่นไดอะแฟรมนะครับก็และอีกอย่างหนึ่งก็จะเกิดจาก ท่อความร้อนนะครับที่อยู่ด้านในเครื่องนะครับจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ดูด้วยว่าถ้าเราใช้ไปนานๆนะครับถ้าไม่ได้ทำการตรวจเช็คซ่อมนะครับ ปัญหาหลักๆเครื่องติดเร่งยังไงก็ไม่มีกำลังปรับน้ำมันแล้วเพิ่มเต็มที่เครื่องก็ไม่เร่งนะครับให้ดูนะครับ ชุด ที่น้ำมันเชื้อเพลิงกับอากาศไหลเข้าไปนะครับและจะมีชุดที่หัวเทียนนะครับอยู่ อ่าอันนี้ก็จะทำให้เขม่าที่อยู่ด้านในนะครับเมื่อเราใช้ไปนานๆจะเกิดการอุดตันเกาะอยู่ที่รอบๆนะครับ มันก็เหมือนกับเราหายใจไม่ค่อยสะดวกนะครับเหมือนคนเป็นหวัดนะครับอากาศเมื่อมันเข้าไปไม่สะดวกเครื่องมันก็ติดไม่ดีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องเผาไหม้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกช่วงหนึ่ง ตรงปลายท่อนะครับ ที่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่สารเคมีถูกปล่อยออกมาเพื่อให้สัมผัสกับความร้อนนะครับเมื่อใช้ไปนานๆสาเหตุที่เกิดจากการอุดตันตรงนี้นะครับจะมีเขม่าอยู่ด้านในนะครับ เขม่าจะเกาะอยู่ด้านในจะทำให้รูมันเล็กลงนะครับสาเหตุนี้ก็คือสาเหตุทำให้เครื่อง เดินไม่เต็มที่นะครับสาเหตุที่มีเขม่าเกิดขึ้นบ่อยๆเยอะๆก็คือว่าเวลาดับเครื่อง นะครับก่อนดับเครื่อง ช่วงที่เราดับเครื่องเราไม่ ให้ควันที่อยู่ตรงปลายท่อพ่นหมดไปก่อนนะครับแล้วเราก็ดับเครื่องเลยนะครับฉะนั้นไอน้ำมันไอของสารเคมีที่มัน ถูกปล่อยตรงมาตรงที่ปลายท่อนะครับมันก็จะเคลือบเกาะอยู่ที่ปลายท่อนะครับก็จะทำให้ท่อตันได้ ครับนี่ครับก็ปัญหาหลักๆที่เกิดมีเท่านี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สารเคมีไม่ไหล สารเคมีไม่ไหลก็จะพูดต่อไปเลยนะครับสารเคมีไม่ไหลนะครับวิธีแก้ไขนะครับอันดับแรก หัวควบคุมอัตราการไหลนะหัวควบคุมอัตราการไหลอุดตันไหมนะครับ ให้คลายคลายออกมาถอดออกมาแล้วก็ดูหัวควบคุม อุดตันหรือไม่ถ้าอุดตันให้ทำความสะอาด นะครับห้ามใช้โลหะที่ใหญ่กว่ารูของหัวควบคุมอัตราการไหลนะครับทำความสะอาดต้องใช้โลหะนะครับที่เล็กกว่ารูความความสะอาดน้ำฉีดล้างได้นะครับ ปัญหาหลักๆเมื่อตัวนี้ไม่ไม่เกิดการอุดตันนะครับ ก็ให้ดูว่าถังสารเคมีมีลมไหมนะครับถังสารเคมีโดยคลายฝาถังเมื่อเครื่องติดแล้ว นะครับคลายฝาถังแล้วไม่มีลมแสดงว่าโอเคลมในถังไม่มี เมื่อลมในถังไม่มีนะครับก็จะมีอยู่จุดเดียวนะครับให้ดูที่วาล์วนะครับตัวนี้วาล์วนะครับวาล์วที่จะ ทำให้ลมนะครับเข้ามาอยู่ในถังสารเคมีนะครับตัวนี้จะมีวาล์วหนึ่งตัวนะครับเป็น เขาเรียกว่าชุดควบคุม นะครับชุดชุดทำลมให้ไปอยู่ในถังสารเคมีนะครับ ให้ดูว่าลิ้นที่อยู่ตัวนี้เป็นตัวกำกับนะครับว่าลิ้นนี้เกิดการชำรุดไหมเห็นไหมครับ แผ่นยางดำๆนี่นะครับ ถ้าลิ้นตัวนี้ฉีกขาดงอหรือว่าปิดไม่อยู่นะครับเมื่อลมมันขึ้นมาแล้วลมมันก็กลับย้อนลงไปได้นะครับอันนี้เมื่อลมออกมาแล้วตอนนี้จะเป็นแผ่นตัวปิดไม่ให้ลมย้อนกลับลงไปนะครับลมก็จะถูกส่งผ่านนะครับ มายังถังสารเคมีนะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ ชุดของถังสารเคมีนะครับสายลมนะครับลมก็จะลงไปอยู่ในถังสารเคมีนะครับให้ดูตรงนี้อันนี้ก็จะมีปัญหาอยู่สองจุดง่ายๆนะครับดูวาล์วนะครับกับดูหัวควบคุมอัตราการไหลของสารเคมีนะครับแค่นี้ก็จะไม่มีปัญหานะครับ ครับปัญหาหลักๆก็มีเท่านี้ครับผม